สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์โม
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์พึ่ง ครับเอ่อเราได้รู้ไปแล้วนะครับว่าการทำสมาธินะครับเพื่อเป็นการสะสมพลังจิตนะครับเอ่อในในครั้งนี้นะครับเราจะมาคุยกันเพิ่มเติมครับว่าอาจารย์พึ่งครับที่บอกสะสมพลังจิตสะสมพลังจิตเนี่ย
ค่ะ
ในเชิงการทำสมาธิเนี่ยเราได้พลังจิตแต่ในชีวิตประจำวันนะครับที่เราใช้ชีวิตโดยปกติเนี่ยพลังจิต เอาไปทำอะไรอะครับอาจารย์พึ่ง
ค่ะต้องบอกว่าพลังจิตที่เราทำเนี่ยนะคะขออนุญาตยกตัวอย่างง่ายๆก่อนแล้วกันนะคะว่าเวลาที่เราอยากจะได้ของอะไรอย่างเช่นอยากจะได้บ้านอยากจะได้รถนะคะเราก็ต้องมีเงินที่เพียงพอในการที่จะซื้อในสิ่งที่เราต้องการซะก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีการเก็บสะสมเงินไปเรื่อยๆใช่ไหมคะจนกว่าเราจะได้จำนวนเงินมากพอตามที่ต้องการนั่นเองในเรื่องของการทำสมาธิหรือว่าพลังจิตก็เช่นเดียวกันค่ะเมื่อเราค่อยๆสะสมพลังจิตไปเรื่อยๆนะคะเรียกว่าเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆเนี่ยจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดคุณธรรมสามประการขึ้นมานะคะคุณธรรมสามประการนี้ก็จะประกอบไปด้วยการที่ทำให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบสูงนะคะเวลาทำกิจการงานต่างๆหรือแม้แต่เรื่องของการเรียนก็ตามก็จะทำให้มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานนั้นๆนะคะประการถัดมาค่ะประการที่สองก็คือจะทำให้เป็นผู้ที่มีเหตุผลนะคะเวลาจะทำหรือจะคิดสิ่งใดเนี่ยก็จะทำด้วยความมีเหตุมีผลนั่นเองและสุดท้ายค่ะประการที่สามก็คือทำให้เป็นผู้ที่มีความเมตตานะคะไม่ว่าจะเป็นความเมตตาต่อบุคคลอื่นหรือว่าต่อสัตว์ก็ตามค่ะ
ครับผม อืม นอกจากการใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันแล้วเนี่ยนะครับในการทำสมาธิเนี่ยเมื่อเราทำต่อไปเรื่อยๆนะครับสมาธิเราก็จะก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าระดับของสมาธิเนี่ยนะครับไม่ว่าจะก้าวหน้าไปถึงระดับไหนนะครับจะจำเป็นต้องใช้พลังจิตทุกระดับเลยใช่ไหมครับทุกระดับเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังจิตเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ขาดเสียไม่ได้เลยครับทั้งในแง่ของชีวิตประจำวันและในแง่ของการทำสมาธิให้ก้าวหน้าต่อไปครับอาจารย์
ใช่ค่ะ ทุกระดับเลยใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าในเรื่องของการทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากสังเกตว่า
ขาดไม่ได้เลยครับ
พวกเราจะเน้นย้ำในเรื่องนี้อยู่บ่อยๆนะคะว่าการทำสมาธินั้นต้องทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอค่ะ
ครับ เพราะว่าต้องเก็บสะสมเงินนะคะหรือว่าพระอาจารย์หลวงพ่อท่านเปรียบเทียบไว้ว่ากว่าคนเราเนี่ยจะโตขึ้นมาเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยนะครับเราต้องกินอาหารทุกวัน
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับเช่นเดียวกันครับต้นไม้กว่าจะโตก็ต้องรดน้ำทุกวันสม่ำเสมอเก็บสะสมพลังจิตไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับคือหนทางที่ทำให้ท่านเนี่ยก้าวหน้าในการทำสมาธิและใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีคุณภาพครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ